มาดูนะวันนี้ประกอบเครื่อง คันเดียวกันเลยไอ้คันที่ล้างขมล้างเครื่องไม่เย็นอ่ะไอ้คันเดียวกันไอ้คันเมื่อคืนที่ลงอ่ะเอานี่คันเดียวกันนี่กำลังประกอบอ่ะดูว่า56จริงเปล่าอ่ะดูได้โครงหัวนี่ ธรรมดาลูกหัวเรียบไม่มีอะไร ลูกทุ่งโอ้ พี่ขาวอ่ะรู้จักก็พี่ขาวอ่ะมารักลูกทุ่ง ไม่มีอะไรเนี่ยโครงฝาก็ดู ธรรมดา ให้ดูกันเลยให้ดูเลยว่าไอ้เหี้ยเราว่าผมประกอบ เข้าไปจริงไหมแม่งเฟกหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งแอบอ้างว่านี่คือเรื่องจริงเนี่ย นี่ก็คือคันเมื่อวานนั่นแหละของฝาก็ฝาเมื่อวานลูกสูบก็เมื่อวานดูไม่มีอะไรดู56
เพียงความรอ
ถ้าว่างไม่ทำอะไรก็ดูให้จบนะวัยรุ่น
จะเป็นอยู่อย่างไร สังคมเลวร้าย โลกนี้วุ่นวาย
ไปใส่ท่อ ABS ด้วย
เพียงนี้
เอาท่อนั้นใส่ไปแรงใส่อะ ท่อเป็นพลาสติกอะ
แล้ว125นี่ติดเครื่องยังเว้ย
ติดแล้วติดจะจอดจะสนิมขึ้นอยู่เลย ไอ้เหี้ยไม่ทำสักทีสัตว์
เสียงเป็นไง
โหแรงด้วย ให้ตองขี่ตามโหแรงกว่าช่างคือรู้เรื่องเลยอ่ะ5657อ่ะคือแบบรู้เรื่องอะไรว่ามันไม่ได้แรงเวอร์แต่ว่าคือแบบว่าแบบมันก็โอเคมันก็แรงอะตามสไตล์เนี้ย5657มันก็โอเคอ่ะใช้ได้
ต้อง test เหรอพี่
โถเทียนไม่มีเหี้ยเทียนบอร์ด เนี่ยโปรแกรมฝาใส่หมด
ได้ถอดประเก็นออกด้วย
ปกติอะผมก็ไม่ใส่นะประเก็นฝาไม่ค่อยได้ใส่หรอกนานๆจะใส่ทีแต่คันไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าผมบีบเอากำลังนะแต่ทีนี้แบบว่าลูกค้าต้องการว่าใช้งานที่มันยาวขึ้นก็เลยใส่ให้เขาเพราะถ้ามันไม่ใส่นะโซ่มันหย่อนไงถ้ามันไม่ใส่มันก็ตึงมันใช้ได้นานกว่าเพราะระยะแม่งความหนาเป็นมิลเลย มันเหี้ยกดไม่ลง ก็ใส่ถุงแล้วนี่หว่า รอยเยอะ รอยบิดมังกรเนี่ย
โกโก้นี่ไม่ได้เปลี่ยนพี่ ร้านขายอะไรมีไหมโกโก้
มี
ร้านไหน
เห็นก็โพสต์หาวิ่งเห็นก็โพสต์เนี่ยเอ็มเอ็ก หารถวิ่งอยากจะวิ่งด้วยจังเลย56 57เนี่ยไอ้เหี้ยแหมเซียนว่ะ
ของผมก็มีนะพี่โคน
ของผมตัวใหม่หรือเปล่า ตัวใหม่หรือเก่า
ต้องไปหาดูครับ
มันมีตัวใหม่สีแดงแล้วใหม่ เป็นสีแดงนั่นหรือสีเหลือง
ไม่รู้เหมือนกันส่วนมากมันค้ามา ตอนนั้นเพื่อนผมก็ไปซื้อบางคนหน้า110 บาท100แต่ต้องไปเลือกดูดีๆเพราะแต่ละอันมาสภาพไม่เหมือนกัน
ถอนยางเลยดิ ถอนยาง
ซื้อแถวไหน
แต่ของผมมันเดินหาเอา
ของผม
ของผมตรงตลาด
ตลาดน้ำของผมไง
หลังหลังหลังตลาดไทยนะ เข้าไปลึกว่ะ
เอาพฤหัสนะพี่
ตลาดไทยเคยเข้าเราไม่เจอนะ
เข้าทางไอ้เนี่ยไอ้ของหลวงเมืองใหม่
ของหลวงเมืองใหม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่เรียกตลาดไทยเขาเรียกตลาดนานาชาติ ไอ้เหี้ย ตลาดนานาชาติไอ้เหี้ยแม่งมีหลายสายพันธุ์เหลือเกินไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย
พม่าเยอะกว่าคนไทยอีก
ขอเบอร์ 12 มาดิ
แล้วเราไปไม่เจอแล้วทำไม ต้องไปไหม ไม่เจอไม่รู้เห็นเข้าหน้าตลาด
เบอร์อะไรวะ เบอร์10
ไม่ใช่แหวนดิ
มีแค่วัน
มันต้องเข้าลึก
มีวันพฤหัส
ความพฤหัสอ่ะ
เข้าลึกไหม ไม่ลึกครับเข้าทางไอ้เนี่ยไอ้ทางโครงการคลองหลวงเมืองใหม่อ่ะตรงเข้าไปอย่างเดียวเลย ของผมจะอยู่ไอ้ของผมจะตั้งอยู่ขวามือ
เป็นตลาดเลย
ลอดใต้พานทางเข้าตลาดไทยพอดีครับ เรา ถ้าลอดใต้พานไปลอดใต้พานมันจะไอ้นี่
พี่เห็นแมคโครวะ ตรงแมคโคร
แมคโคร
บอกไงวะถ้าไปจากทางเนี้ย
โถมึงอะไรมึงไม่รู้จักตลาดน้ำคลองถมเหรอวะ
เขาเลี้ยวขวาแมคโครเสร็จปุ๊บ แล้วก็
ฮะ
รู้จักตลาดไทย
กลับรถอ่ะแล้วมันจะมีซอยให้เข้าอ่ะแล้วตรงไปเรื่อยเลย
โธ่
อ๋อซอยแมคโครนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอยแมคโครมันเป็นซอยของหลวงเมืองใหม่อ่ะ
อธิบายยากว่ะงี้กูดูนะ
ต้องไปดู
เหี้ย โอ
ช็อต้เลยครับ
ยอย่าปังหมุดเลย
ข้างในนี่
เขียนใน Google Map เลยพี่ของผม
เออ
ไม่เคยไปอยู่แมคโครอ่ะแมคโครเนี่ยของหลวงอ่ะ เคยผ่านอยู่
ก็ถ้า เห็นตรงไฟแดงใต้พานปะ ถ้าเราเลี้ยวขวาคือแมคโครใช่ปะ เรายูเทิร์นใต้พานอ่ะมันจะมีก่อนถึงไฟแดงคือยูเทิร์นยูเทิร์นมาเสร็จปุ๊บซอยอยู่ซ้ายมือป้ายมันจะเขียนเลยคลองหลวงเมืองใหม่ เข้าทางนั้นอ่ะ
พอมึงเข้าไปเก่าๆนี่อย่าเข้าไปนะไม่ใช่เมืองใหม่นะถ้าเก่าอ่ะ หมดแล้วพี่
เมืองใหม่แล้วขยะเต็มเลยไม่ใช่แล้ว
เลยมือเท่าชีวิต เออเยี่ยเมืองใหม่เข้าไปต้องใหม่นะ
เนี่ยพี่หลังไว้เลย
เรียกมันเลย
พี่มุ้ย เอาลูกชิ้นนะครับ
ดูให้จบนะวัยรุ่นอดทนรอหน่อย เดี๋ยวรอ เอาให้ถึงติดเครื่องเลยเดี๋ยวก็ติดได้แล้วเนี่ย
ที่โชคขาย
นะ
ถูกรถขาย
เยอะ
เยอะแยะอะพี่
เนี่ยเปลี่ยนโช้คอะ อะไรมือสองเนี้ย ของแต่งของเดิมอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อของมือสองอ่ะ
มือสองก็มีมือหนึ่งก็มี มันจะมีร้านอะไหล่ด้วย ร้านอะไหล่มือหนึ่งด้วย
ร้านขายอะไร เปิดตัวอะไร
แหวนเบอร์8มีปะ
แปดเบอร์แปด
อืม
สักคันหนึ่ง ต้องการโช้คมากเลยรถ กับล้อ เก็บไว้ทำไม
โอมเหลือหาตังค์ซื้อล้ออย่างเดียวแหละสีมันจะได้เหมือนกันสักทีวันนั้นโดนตำรวจจับแม่งจำแม่นเลย
ไอ้เหี้ย
ไง
ล้อสองสี
เนี่ยเมื่อเช้าโดนไล่ด้วยนะ
ทำไมแคมมันร่วงอย่างนี้วะ
เนี่ยเมื่อเช้าโดนไล่ด้วยนะคันเนี้ย หมดขอบไปเท่าไหร่
ครับ ไม่รู้ว่าไม่ขาดไปแล้ว หมอเป็นขาด
ใกล้คันเนี้ยที่พี่บอกแม่งแดกรถเพื่อนมันรถเวฟประวาน 57อ่ะ
พี่ พี่
เนี่ยคันเนี้ย
พี่ตอนนี้มันขึ้นหนีแล้ว 59เข้าเหวี่ยงสามเหลี่ยมชักห้าด้วย
เหี้ย เนี่ยไม่ได้รถเพื่อนมาไหนมันเด็กอ่ะ
เขาเบี่ยงสามเหลี่ยม
โอ้ยคันนี้เหรอ
57ชัก 3เนี่ยคันเนี้ย
อ๋อ
มันบอกโลนึงโล2โลแดกหลับเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ประมาณโลนิดๆพี่
ทำรูปอะไร
ครับ53
เข้า
โถ53บ้านพี่อยู่ได้ไม่ต้องกลัว อยู่ได้สบาย53บ้านกูอ่ะอยู่ได้สบายเหี้ย
แต่ล่าสุดหัวฉีดพังไปแล้วอันนี้เอาหัวฉีดตัวมาใส่
โอ้
เดี๋ยว
6K ผมพังไปแล้วพี่ต้องกลับมาใส่ 6G อีกแล้วเนี่ย
ฝาเขียวเปล่า
นะ
โอเคฝาเขียวเปล่า
ฉีดสองขวดเลยเจาะฉีดเข้าข้างอันหนึ่ง
เราใส่ท่อเลยว่ะวัยรุ่น เฮ้ยเดี๋ยวใส่ลิ้นที่หลังว่ะ
110 บาท
เหี้ยเดี๋ยวแม่งทำตั้งหวังวาวลำบากอีก
แล้วอันเนี้ย
ดูบล็อกมา
ไฟเขาเลย
ไอ้เหี้ยแดดเหมือนกัน
ไล่เบาไล่เบา
แดด
ทรงดีดเลยพี่ทรงเนี้ย
แดดผิดไอ้เหี้ย
ไล่เบาหน้า
ดีดจริงพี่วันนั้นผมเข้ามาหาพี่อ่ะแต่ผมขี่ช้าผมดูว่าร้านพี่เปิดเปล่า
หลัง
อืม
เขาหันมามองผมก็ซัดไปเลยอะ
เริ่มเป็นแล้วบาทครับ
ไอ้เหี้ยเขาไม่เรียกเขาไม่ เขาเรียกว่าไอ้นี่สัตว์บิดไปตั้งหลัก
หันมามองสองรอบมึงไปเลย
ติดตั้งหลักก่อน
เออไปตั้งหลักก่อนไอ้เหี้ยใช่ตำรวจปะวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยมาอีกทีสัตว์
เออพี่ต้าเมื่อคืนตรงแมคโครของเออตรงแมคโดนัลด์ของสามอะพี่เห็นปะ
เออ
รถแม่งเตียงกาเลยพี่รถเก๋งอะ
ใช่มันจะเป็นอะไร
ตรงหน้าแมคโครพี่
ไม่รู้พี่น่าจะเมาแหละเตียงกาไปสิงอยู่กับบ้านกองน้ำเลย
บี
ล่ะไอ้เหี้ย
ขึ้น
ไปเสยรถก็อีกสี่คัน
จักรยานครับ หงาย ตรงบ้านก่อนนะ บ้านก่อนก็บิ๊กไบค์ ไหนเหมือนจักรยานเลย
ตรงนั้นเขาล้มบ่อยนะไม่รู้เป็นไร
เออพี่ แม่มันชอบเบรกอ่ะ
ไม่มันเบรกไม่มีอารมณ์
เนี่ย มีคนบอก110ตัวเนี้ยโครงเปราะของผมเนี่ยล่าสุดโครงพับ เนี่ยดัดออกมา ชน รถแม่งปาดหน้าหักหลบ
นั้นอ่ะ วันนั้นเบรกตาหน้าไปบางโคลนเลยนะ อันนี้ก็โคนหน่อย
โอ้ผมก็ไป เดียวบางคนตัวเก่ามาใส่
แล้วรถสู้ลมได้ไหมครับ
ครับ
สู้ลมได้ไหม ผมสู้ลมไม่ได้
เวยมันจะสู้ลมได้ไงเหี้ยมึงก็พูดแปลกมันมีตัวตนไง ไอ้เหี้ยไม่มีตัวตนจะสู้ลมได้ไงอะ โอ้
ไม่พี่เขาหมายถึงแบบว่าชนลมได้ไหม
อ๋อ ไอ้รถมันมีแรงมันชนลมได้
ผมชนลมไม่ได้เลยพี่ ชนปั๊บ เริ่มถอยแล้ว
ชนทีไปโรงพยาบาลเลย
พี่ตั้มเคยเจอกล่อง remap ตัดมาเว้ย
ไหนบล็อกอะ ไอ้นี่อยู่ไหนวะ เดอะบล็อกที่สองไอ้เนี่ยไอ้ที่ขันตรงเนี้ย
เดี๋ยวถามน้องให้
อ๋อ
โอ้ ขับได้เหมือนกัน ท่อ แต่ท่อหนูเป็นทรง
อย่าขายแพงนะบอกไว้นะ
เออขายแพงนะ
ขายแพงไม่ซื้อ
อย่าขายแพงไม่มีตังค์
ช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ป่วยเป็นโรคกันหมดอ่ะ เฮียเอา
ชักชัก
ขันนี่ยังวะ ไอสัตว์ลืมเลย มัวคุยเพลิน
ว่า
มันไม่มีรถออก
ยาวไอ้เนี่ย
เอาฝามันน็อกไปแล้วพี่
โอ้พี่ ครับเดี๋ยวเข้าไปครับ ซ่อมรถอยู่
เนี่ย ว่าลองเปลี่ยนตาดึงสองเลย กำลังอยู่หน้านี่เลยหน้าไอ้เนี่ยไอ้กดพร้อมอ่ะ เรียบร้อย
เอาไปรุ่นมาดูต่อเลยเมื่อกี้ตัดคลิปวิดีโอไปนะมันยาวไปเดี๋ยวดูจะน่าเบื่ออันนี้ตัดมาเดี๋ยวตอนติดเครื่องเลย เนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่าน้ำมันมันปั๊มหรือไม่ปั๊มดูที่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมวัยรุ่นกระเด็นเลยนะ นี่ เห็นป่ะ ถ้าอย่างเงี้ยยากที่รถมันจะพังอ่ะ เฮ้ยแล้วยางลิงฝาเขาวาวไปไหนอันวะ อ๋อ เห็นไหมเนี่ยดีดกระเด็นเส้นซ่านเลย เนี่ยเวลาประกอบเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะ ไม่งั้นพัง
ก็ไม่ได้หรอกครับ แล้วพอ
จะแปดเหรอวะ หกเหลี่ยมเบอร์นี้นะ
ต้องห้าม
เนี่ยของ API ของแท้ของขาวรุ่นใหม่ ของขาวอ่ะ
ไม่มีอะไรมากวัยรุ่นเพราะว่ามันเพิ่งติดเครื่องมันยังเร่งไม่ใส แล้วก็เราเร่งไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านเขาด่าเอา โอเคสนใจก็ เข้ามาได้นะจะหมกจะโมก็เข้ามาได้เลยบ๊ายบายวัยรุ่น